ไอเอลจะท่อง กอเอ๋ยกอไก่ให้พวกเราฟังนะครับกอเอ๋ย
ก็ไก่
ขอไข่ อยู่ในไหน
อยู่ในเงาอยู่ในเงา
ขอขวด
ขอเงา
คอควาย
เข้ามา
คอคน
ขิงขัง
คอระฆัง
ข้างฝา
งองู
จะจ้า
จอจาน
สดี
ชอชิง
ตีดัง
ชอช้าง
วิ่งหนี
ซอโซ่
ลาที
ชอกระเชอ
สัวพัง
คู่กัน
ผู้กัง
ยอหญิง
สภา
ดอชดา
สวมพัง
ตอปาตัก
หุงหาง
ถอฐาน
ขมวง
เข้ามาร้องทอนางมุนโท
ขม องหน้าขาว
ทอผู้เท่า
แดงดง
นอเนน
ไม่มอง
ดอเด็ก
ตั้งอมอง
ตอเต่า
งามตุง
ถอถุง
เบียของ
ทอทหาร
ออกทอง
ทอธง
ไม่ ทอทอง ทอทองเอา
ทอธง
ทอทอง
คน
นิยม
เออ นอหนู
ผักพาย
ฝักไฟ
ผักใบ
บอใบไม้
ทับหอม
ปอปลา
บะปาตากลม
ผอพึ่ง
ทำงัง
ฝอฝา
ฟ ฟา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 
ฝอฝาทน
ฟาฟาทางทาง
ผอพาน
วางตั้ง
ฝอฟัน
สากัง
พอสำเภา
กลางใบ
มอม้า
คึกคัก
ยอยักษ์
เขี้ยวใหญ่
รอเรือ
พาไป
ลอลิง
ตายแล้ว
วอแหวน
วงยา
สอสาลา
เงียบเหงา
สอฤาษี
หนวกยาว
สอเสือ
ลาฟนองไม่ ไอ้จะพูดก่อน
เออให้เอลพูดคนเดียวสอเสือ
สอเสือลาฟนอง
หอหีบ
ใส่ภาพ
ลอจุฬา ลอจุฬา
ว่าจุงละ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 
ท่า
จะ
รอจุฬาท่า
ทำ ถ้าจะทำนมอง
พยอง
อย่ายาพยอง
รอจุฬาท่าพยองออะ
ยาพยอง
ออ่าง
อาอ่าง
เนืองนอง
อาอ่างเนือง ง
ฮอนกฮูก
ตาตา
โอ้ครบแล้วครับโอ้พยัญชนะไทยสี่สี่ตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกจากน้องไอเอลนะครับ ไอเอล แล้วถ้าเอลท่องเองเอลทำได้ไหมครับ
ดา
ถ้าให้ท่องเองเอาโอเคงั้นท่องเองเลยโชว์ เร็ว
ยังไม่ท้องแอ
ท่องเองได้ไหม
ไม่ได้
ท่องแบบกอเอ้ยกอไก่เองคนเดียวได้ไหมครับ
ก็ไอ้ก็ไก่
เอาเริ่ม
นิ่ง
ไม่ให้นับให้ท่องกอไก่ฮอนกฮูก
ไม่ชอบ
ท่องหน่อยอะโชว์หน่อยโชว์เพื่อนๆหน่อย กอเอ้ยกอไก่ ท่องเองเราเริ่ม เอารอบเดียวผ่าน
กอไก่ข้อไข่อยู่งามข้อหัวข้องาข้อควายข้องาข้อหก
ขอคน
ข้อข้างข้างข้าง ข้างข้างข้างฝา ข้างข้างข้างฝา
อืม งองู
ข้อข้างข้างฝา
แล้วก็งองู
ข้อข้างข้างฝา
แล้วก็งองู แล้วข้างขวาแล้วก็งองู
ข้างข้างฝา
งองูอะไรต่อ
ข้าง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 ฝา
แล้วก็งองู
ข้างข้างข้างฝา
งองูใจอะไร งองู
ชอชิงเต
งองูก่อน
ดัง
งองูใจอะไร งองูใจ
งองูใจกล้า
อ่า
งองูใจกล้า
จอจาน
งองูใจกล้า
แล้วอะไรต่อ
งองูใจกล้า
แล้วอะไรต่อ
งองูใจกล้า
งองูใจกล้าจอจาน
งองูใจกล้า
เร็ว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 
งองูใจกล้างองูใจกล้า
เพื่อนเพื่อนรออยู่งองูใจกล้า
งองูใจกล้า
จอจาน
งองูใจกล้า
จอจานใช้ดี เร็วเร็วเอาต่อ จอจาน จอจานใช้ดี
ก็จะใช้
อะไรต่อ
จะใช้ดี
เพื่อนเพื่อนก็เพื่อนเพื่อนไงจอจานใช้ดี
จะใช้ดี
อะไรต่อชอชิงตีดัง
ชอชานใจดี
ชอชิงตีดัง
ชอชิงตีดัง
อะไรต่อ
ชอชิงตีดัง
แล้วก็ชออะไร
ชอช้าง
ทำอะไร
ชอวิ่งหนี
อะไรต่อ
ชอเสือคู่กัง
สอโซ่
ชอเสือ
ล่ามที
ล่ามที
ชอกระเชอ
คู่กัง
ยอผู้หญิง
สอพา
อะไรต่อดอชาดา
ชดาสวนพัง
อะไรต่อ ต่อปูตัก
ตอปูตักขุงหาง
อะไรต่อ ถอ
เธอทั้งหาง
เข้า
ลง
เข้ามาลอง
เข้ามาลอง
ทอ
เออ
ทออะไร
เธอมัน
ทอนางมุนโท
ทอนางเธอหน้าขาว
อะไรต่อ
ทำมาเท่าดังดัง
อะไรต่อ
นอนเลี้ยงไม่หมด
อะไรต่อ
เด็กอะไร
ต้องนิมนต์
เด็กต้องนิมนต์
แล้วอะไรต่อ
ทำไมเง
ต่อเต่าหลัง
ตุ้ง
ถอถุง
แบก
แบกอะไร
ของ
ทอทหาร
ออกทาง
ทอธง
ข้ามนิยม
นอหนู
ผักพาย
บอใบไม้
ทับเถิม
ปอปลา
ตากลม
ขอพึ่งสวยสวยสวย ฝอฝา
ข้าวนุ่มมอง
ฝอฝา
ข้าวนุ่มมอง
ทนทาน
ทาง
พอพาน
วางตั้ง
ฟอฟัน ฟอฟัน
จะอักจัง
พอสำเภา
จางใบ
มอม้า
คึกคัก
ยอยักษ์
เที่ยวใหญ่
รอเรือ
ไทยไป
รอลิง
ตายเงา
วอแหวน
งองยา
สอสารา
เงียบเหงา
สอฤาษี
หนวกยาว
สอเสือ
แนวขนอง
หอหีบ
ใส่ภาพ
รอจุฬา
ภาพยนตร์ภาพยนตร์
ออ่าง
อาอ่าง เงืองนอง
ฮอนกฮูก
ตาตา
โอเคโอ้กว่าจะได้อ่ะอ่าสวัสดีเพื่อนๆเราลาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายส่งจูบด้วย
ดินสอ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อันนี้คนไหนผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยเออ บ๊ายบาย